ทุกคนครับในวันนี้พี่หมีจะมาแนะนำวิธีการติดตั้ง Surge Protection กันฟ้าผ่าสำหรับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ครับอย่างที่พวกเราทราบกันดีนะครับช่วงนี้มีฝนตกนะครับเกือบทุกวันมีฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าหลายๆส่วนนะครับก็เกิดความกังวลใจนะครับกลัวว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ก็ดีหรือพวกชุด off-grid แบตเตอรี่โซลาร์เซลล์ต่างๆนะครับ solar box ต่างๆเนี่ยจะเสียหายได้นะครับอยากจะติดตั้ง Surge Protection กันฟ้าผ่าแต่ไม่รู้วิธีว่าจะติดตั้งยังไงนะครับก็เลยนะครับทักไลน์เข้ามาหาทีมงานของพี่หมีให้พี่หมีมาช่วยทำคลิปสอนให้นะครับดังนั้นนะครับในวันนี้พี่หมีจะมาทำคลิปสอนวิธีการติดตั้ง Surge Protection กันฟ้าผ่าแบบง่ายๆด้วยตัวเองทุกคนเดี๋ยววันนี้ดูคลิปจบแล้วทุกคนจะสามารถติดตั้งได้ด้วยตัวเองนะครับ เอาละครับทุกคนครับก่อนที่เราจะไปดูคลิปนี้กันฝากพวกเราเข้าไปช่วยกันกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ของพี่หมีโซลาร์เซลล์ให้ถึง1ล้าน Subscribe เลยนะครับและสำหรับคนที่สนใจอยากจะปรึกษาเรื่องระบบโซลาร์เซลล์ก็เดี๋ยวทักไลน์มาปรึกษากับพี่หมีได้เลยครับขอบคุณครับ ทุกคนครับวิธีการติดตั้ง Surge Protection กันฟ้าผ่าจะมีอยู่2แนวทางด้วยกันแนวทางที่ 1 ก็คือการเลือกใช้ในส่วนของตัวตู้เหล็ก combiner กันฟ้าผ่าแบบสำเร็จรูปซึ่งตรงนี้สะดวกมากนะครับเพราะว่านะครับจะเป็นตู้เหล็กที่มีการต่อระบบต่อสายไฟมาให้เรียบร้อยแล้วเราก็ทำหน้าที่เพียงแค่เสียบสายไฟเท่านั้นเองนะครับซึ่งนะครับตู้เหล็ก combiner กันฟ้าผ่าแบบสำเร็จรูปนี้นะครับพี่หมีได้ทำคลิปสอนวิธีการติดตั้งไว้ให้แล้วทุกคนสามารถคลิกเข้าไปดูที่คลิปกันได้นะครับต่อมาครับจะเป็นแนวทางที่ 2 ก็คือการซื้อ Surge Protection มาแล้วก็ติดตั้งเพิ่มเข้าไปคู่กับเบเกอร์ DC ตัวเก่านะครับซึ่งนะครับแนวทางที่2นะครับในวันนี้พี่หมีจะมาทำคลิปสอนวิธีการติดตั้งให้นะครับเพราะว่าหลายๆคนก็อยากจะติดตั้งด้วยตัวเองนะครับโดยการซื้ออุปกรณ์มาเองนะครับป่ะเดี๋ยวพวกเราไปดูคลิปวิธีการติดตั้งนะครับในส่วนของตัว Surge Protection แบบง่ายๆด้วยตัวเองกันครับ ทุกคนครับนี่ก็คือตัวอย่างของการติดตั้งแบบดั้งเดิมนะที่ไม่มีอุปกรณ์ Surge Protection กันฟ้าผ่านะครับก็จะมีในส่วนของตัวสายไฟ PV Solar Cell แล้วก็มีปลั๊ก MC Pro ไปเสียบเข้าแผง Solar Cell ขั้วบวกขั้วลบก็มาเข้าที่ด้านหัวของเบเกอร์เราด้านตูดของเบเกอร์เห็นไหมฮะขั้วบวกขั้วลบก็ไปเข้าในส่วนของตัวกล่อง control ของปั๊มน้ำหรือจะไปเข้าเรื่องของตัวอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ solar box ชุด off-grid ต่างๆนะครับเวลาใช้งานก็ทำหน้าที่เพียงแค่เปิดเบเกอร์ DC ไฟจากแผงก็จะวิ่งนะครับไปเข้าในส่วนของตัวอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าโซลาร์เซลล์แล้ววิธีนี้เป็นวิธีดั้งเดิมแล้วก็ไม่มีระบบป้องกันในส่วนของตัว Surge Protection กันฟ้าผ่าแต่ตรงนี้เข้าหน้าฝนแล้ว วิธีการติดตั้ง Surge อุปกรณ์ป้องกันฟ้าผ่าเพิ่มเติมเข้าไปเราก็ซื้อ Surge Protection มาแล้วก็จะมาติดตั้งอยู่บริเวณนี้เราก็จะมีในส่วนของตัวสายดินของ Surge Protection กันฟ้าผ่าแล้วก็ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์แทนที่จะมาเข้าเบเกอร์ DC ครับก็เดี๋ยวก็มาเข้าในส่วนของตัว Surge Protection กันฟ้าผ่านะครับแล้วก็ขนานเข้าเบเกอร์ DC ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยออกไปเข้าในส่วนของตัวเครื่องใช้ไฟฟ้าโซลาร์เซลล์อันนี้ก็คือแนวทางคร่าวๆเดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งจริงกันครับ ทุกคนครับวิธีการติดตั้ง Surge Protection กันฟ้าผ่าเข้ากับเบเกอร์ DC ตัวเก่าก็มีวิธีง่ายๆดังต่อไปนี้นะครับทุกคนดูนะตรงด้านนี้นะครับจะเป็นในส่วนของตัวสายไฟ PV Solar Cell ที่เราจะไปเสียบเข้าแผง Solar Cell เห็นไหม ก็จะมีสายไฟสีแดงขั้วบวกสายไฟสีดำขั้วลบนะครับเราก็เอาสายไฟ PV Solar Cell ที่จะต้องไปเข้าแผง Solar Cell นั่นแหละนะครับขั้วบวกนะครับมาเสียบเข้าที่ด้านซ้ายมือของ Surge Protection ฝั่งขั้วบวกทุกคนดูนะจากนั้นเราจะมีสายสั้นๆนะครับสีแดงขั้วบวกเหมือนกันนะครับค่อมนะครับระหว่างตรง Surge Protection ขั้วบวกตรงนี้นะค่อมนะครับมาเข้าในส่วนของตัวเบเกอร์ DC ที่เป็นฝั่งขั้วบวกก็คือด้านซ้ายเหมือนกันโอเคไหมนะครับต่อมาครับเราก็เอาสายไฟ PV Solar Cell ขั้วลบสีดำนะครับมาเข้า Surge Protection ก่อนเห็นไหมแล้วก็เอาสายไฟสีดำสั้นๆเห็นไหมครับอันนี้เราตัดประมาณสัก3นิ้วก็ได้นะครับ10 เซนก็ได้นะครับแล้วก็มาค่อมนะครับที่ฝั่งขั้วลบของตัว Surge Protection แล้วก็มาเข้าที่ฝั่งขั้วลบของตัวเบเกอร์ DC ด้วยนะครับเพียงแค่นี้นะครับเราก็ทำการติดตั้ง Surge Protection เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะต่อสายดินทุกคนนี้ก็คือสายดินนะครับเราไปซื้อสายดินมานะครับแล้วก็เอาสายดินนะครับใส่เข้าไปที่ Surge Protection นี่แบบนี้ เห็นไหม นะครับแล้วก็เอานะครับสายดินนั่นแหละไปต่อแท่งกาวหลอดแล้วก็ไปปักลงดินนะครับทีนี้ ตอนนี้นะครับ ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ก็วิ่งมาผ่าน surge นะครับแล้วก็จะมาเข้าในส่วนของตัวเบเกอร์ DC นะครับเราก็จะมีสายไฟสั้นๆตรงนี้นะครับสีแดงสีดำเชื่อมระหว่างเบเกอร์ DC เข้ากับกล่อง control ของปั๊มหรือถ้าเป็นกรณีของชุด off-grid โซลาร์เซลล์ก็คือไปเข้าในส่วนของตัว control charger นั่นเองครับอ่ะทีนี้เราก็เอาสายไฟนะครับใส่เข้าไป ในส่วนของตัวเบเกอร์ DC แล้วก็ไปต่อเข้ากับกล่อง control ของปั๊มน้ำ นะครับนี่ก็คือแนวทางนะครับไม่ยากเลยเห็นไหมนะครับทุกคนเนี่ยตอนนี้เราก็ทำการติดตั้งในส่วนของตัวอุปกรณ์ Surge Protection กันฟ้าผ่าหรือว่านะครับ Surge Protection Device เสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมส่วนวิธีการต่อกล่อง control ของปั๊มนี้พี่หมีสอนหลายครั้งแล้วนะครับเดี๋ยวพวกเราสามารถย้อนกลับไปดูคลิปกันได้นะครับพี่หมีขึ้นคลิปไปให้ที่หน้าจอนะครับเข้าไปดูได้เลยนะครับว่าวิธีการต่อกล่อง control ของปั๊มน้ำต่อยังไงนะครับไปดูคลิปกันได้นะครับอ่ะนี่ก็คือแนวทางทั้งหมดนะครับเดี๋ยวพี่หมีจะแปะในส่วนของตัวชาร์ตคู่มือการติดตั้ง Surge Protection กันฟ้าผ่าแบบง่ายๆด้วยตัวเองเอาไปให้ทุกคนสามารถแคปหน้าจอแล้วก็เอาไปติดตั้งตามคู่มือกันได้เลยครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับอยากจะปรึกษาเรื่องระบบโซลาร์เซลล์เพิ่มเติมก็สามารถโทรมาปรึกษาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ที่พี่หมีขึ้นไว้ให้นี้นะครับทุกคนสามารถแคปหน้าจอเบอร์โทรศัพท์เอาไปโทรปรึกษากันได้เลยนะครับหรือแอดไลน์มาหาทีมงานของพี่หมีได้นะครับที่ LINE ID @AEC brand เขียนติดกันเลยนะครับเดี๋ยวพี่หมีจะแปะลิงก์รายละเอียดเพิ่มเติมไว้ให้ที่ช่องรายละเอียดด้านล่างของคลิปนี้นะครับสำหรับในวันนี้นะครับทุกคนพี่หมีก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ